สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พามาดูต้นไม้ที่ปู่ย่าตายายเขาเคยกินสมัยก่อน เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะอันนี้ลูกที่ดูเหมือนว่าจะสุกแล้วนะครับ สุกแล้วรสชาติเขาก็จะเปรี้ยวเหมือนเดิม หน้าตาสดๆก็เป็นประมาณนี้ แถวบ้านเรียกว่าหมากส้มหม้อ ภาษาภาคกลางเรียกว่าลูกสมอ รสชาติจะเปรี้ยวๆฝาดๆคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ผู้เราก็เลยพามาดูนี่ครับ ผิวของต้นเขาหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วในบางพื้นที่หรืออาจจะไม่มีเลย บางพื้นที่ก็อาจจะหลงเหลืออยู่นะครับ ก็มาถึงก็เย็นย่ำค่ำลงไปทุกทีก็เลยได้ถ่ายแสงที่ไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่ ดูเหมือนใบของเขานี่ก็จะบางๆ น่าจะใกล้หมดฤดูเขาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้นเขาสูงมากนะครับ น่าจะประมาณ 5-6 เมตร ถึงจะมีกิ่งก้านให้เกาะนะอันนี้ปีนขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ลำบากพอสมควร ก็หมดพลังงานไปเยอะเหมือนกัน อยากให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆว่า หน้าตาของเขาจะเป็นอย่างไร อันนี้ถือว่าเป็นต้นไม้โบราณนะครับ จะรู้จักเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ คนรุ่นใหม่จะไม่ค่อยเห็น ก็เลยเก็บนำมาฝากกัน ดูหน้าตาของใบเขานะครับ สังเกตเอาไว้นะ ว่าเป็นลักษณะไหนเผื่อเราไปเจอตาม ทุ่งตามท่าตามนาตามโคกตามหนองอะไร เราจะได้รู้ว่า นี่คือต้นหมากส้มหม้อ หรือต้นสมอนะครับ ดูได้เลยนะครับ เม็ดของเขา นะ อันนี้เขาจะเกิดไม่เป็นพวงนะครับ ไม่เป็นช่อแต่เป็นลูกของไข่ของเขา มีมดด้วย นะเขาจะเกิดหน้าตาประมาณนี้นะครับ ดูต้นนี้ไม่ค่อยดกมากเท่าไหร่น่าจะโดนกินไปเยอะแล้วก็ได้นะครับ มันอาจจะร่วงไปแล้วบางส่วนก็ได้ ได้ข่าวว่าแถวนี้มีพวกเราก็เลยเดินทางมาที่ ท้ายหมู่บ้านแห่งนี้นะ มีอยู่ต้นเดียวด้วยนะครับ แถบนี้นะ เขตบ้านพวกเราไม่มีแล้วนะ บางพื้นที่อาจจะหมดแล้ว อยากถ่ายมาเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่เขาดูเขาชมกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นเนาะ สำหรับคนที่เคยเห็นอยู่แล้วหรือ เคยกินผ่านตาไปแล้วก็ไม่เป็นไร เอามาให้คนรุ่นใหม่เขาได้ดูได้ชมว่าเนี่ยต้นไม้โบราณก็ว่าได้นะเพราะว่ายุคนี้แทบจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เหมือนต้นนี้จะไม่ดกมากหรือธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะพวกเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็น ถ้าย้อนหลังกลับไปสักก็จะ20 กว่าปีก็จะน่าจะได้นะมันนานมากแล้วนะครับ นะ ให้ทุกคนดูนะครับต้นไม้ บางคนเคยกินแต่ไม่เคยเห็นต้นเห็นใบมันวันนี้ ดูเต็มที่นะครับเผื่อเราไปเจอเราจะได้รู้ว่าต้นแบบนี้กินได้หน้าตาแบบนี้แหละ ก็หายากขึ้นทุกวันนะถ้าพูดกันตามตรงนะครับ อยู่ท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับพอดีได้ข่าวว่าแถวนี้มีอยู่ต้นหนึ่งก็เลยพวกเราก็เลยรีบมา เพื่อมาถ่ายทำคลิปให้คนรุ่นใหม่ได้ดูได้ชมกันนะ ดูลักษณะนะครับหน้าตาของเขาเป็นยังไง สมอนี่หรือหมักสมอนี่เหมือนจะมีการไปดองขายด้วยนะตัวนี้นะดองลักษณะดองหวานกินแล้วอร่อยเชียวนะสมัยก่อนก็คือ เขาก็ทำเป็นกระดาษห่อแล้วพันพันหน้าตาจะคล้ายๆไส้กรอกนะอันนั้นนะเขาดองแล้วนะ แต่ถ้าใส่ถุงกินสดๆแบบนี้เดี๋ยวพวกเราจะลองขบดูฟังเสียงนะครับ เสียงดูเขาจะกรอบมากใช่ไหมครับ รสชาติเขาออกเปรี้ยวนะแล้วก็ปนฝาด ตัวนี้ หลังจากเคี้ยวกินเจ้านี่แล้วเวลาเราดื่มน้ำเข้าไปรสชาติหวานจะติดลิ้นขึ้นมาทันทีผลมันจะกินผลสมอเนี่ยนะครับหรือหมักสมหม้อบานเฮ้าเนี่ยนะครับ ดูเอาครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของใบเขาถ้าเราไปเจอตรงไหนเราจะรู้ได้เลยว่า หน้าตาอย่างนี้แหละคือต้นหมักสมหม้อนะครับดูกิ่งก้านดูเปลือกดูผิวเปลือกได้เลยนะ ให้จดจำเอาไว้นะครับ คลิปนี้หวังเพื่อจะสื่อสารไปถึงบุคคลรุ่นใหม่ที่เขาไม่เคยเห็นไม่เคยพบเจอกับเรื่องราวสิ่งนี้นะครับ หน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเอาไปดองเขาจะออกดำๆคล้ำๆหน่อยนะ รสชาติก็จะหวานเมื่อสมัยที่ผู้เล่าเป็นเด็ก เหมือนเขาจะทำมา6ก้อน6เม็ดขายในราคา5บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจำนวนเม็ดไม่แน่ใจแต่เคยซื้อชิ้นละ5บาท กินก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับตัวนั้นนะแต่สมัยนี้ไม่ค่อยเห็นไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากกันให้เด็กรุ่นใหม่ได้เห็นว่านี่คือต้นไม้ที่กินได้และก็มีน้อยลงไปทุกวัน เก็บภาพมาฝากกันประมาณนี้ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เจ็บอย่าได้ไก่ไข่อย่าให้มี โชคดีล้นบ้านโชคมันล้นของในห้องให้มีแต่ทองคำก่อนย่ามนอนก็ให้ได้เงินหมื่นย่ามตื่นก็ให้ได้เงินแสน มีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ